Pairing.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับ วันนี้มาว่ากันหลังเกมนะเชลซีเจอมิลานเมื่อวานนะครับ มีอัปเดตอะไรเนี่ยมารอติดตามกัน ก่อนจะไปเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันโอเคขอบคุณครับไปต่อกันเลย ไป เอ่อเมื่อวานเลยแล้วกันนะครับผมก็ line up นะ โอเคเชลซีเนี่ยกลับมาเล่นหลังสามนะครับผมก็โกเนี่ยก็เป็นเกป้าอาริซาบาลากาเนาะแล้วก็หลังสามเป็นโฟฟาน่าเตียโกซิวาแล้วก็ลิสเจมนะครับผมแล้วก็กองกลางจะเป็นโควาซิชลอฟตาชีกนะแล้วก็วิงแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นชิเวลแล้วก็ลิสเจมนะครับผมแล้วก็จะเป็นหน้าสามนะครับผมก็จะเป็นเมาส์โอบาเบยองแล้วก็สเตอร์ลิงนะ โอเค เอ่อส่วน อ่ะอันนี้ดูของ WhoScored นะครับผมก็ของมิลานนะก็นำทัพชิรูเรอัลนะครับผมแล้วก็โทโมรินะเด็กเก่าของเรานะครับผมแล้วก็ตัวใหม่นะฟาเบียนเดลนะครับผมที่มาจากที่ซื้อมาจากมิลานนะโอเค เอ่อ อย่างที่บอกไปพอเรากลับมาเล่นหลังสามเนี่ย โอ้โห มีชีวิตชีวามากนะครับ เล่น คือ ทีมเราอ่ะ มันมันอยู่กับ มันอยู่กับ formation เนี้ยมาแบบ สิบแปด สิบเก้า เดือนนะเออต้องพูดอย่างนั้นหมายถึงว่า โอเคละถึงก่อนหน้านี้ทูเคิลมาบอกว่าแบบเอ้ย เออทีมเนี่ยมีความคุ้นเคยมีความคุ้นเคยกับหลังสามส่วนใหญ่นักเตะส่วนใหญ่เนาะแต่ไอ้นักเตะส่วนน้อยที่มันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็คุ้นกับหลังสามมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พอตเตอร์ใน ในสองนัดแรกอย่างเงี้ยครับที่แบบอ่ะสองนัดล่าสุดอยู่แหละที่แบบมาเป็นแบบ มามาเล่นเป็นเขาเรียกอะไรนะ มาเป็น มาเป็นหลังสี่สลับหลังสี่หลังสามหรืออะไรอย่างเงี้ย เออมันมันเลยเหมือนแบบยัง ยังหาอะไรที่มัน มันยังเข้าที่เข้าทางไม่ได้แล้วกันผมใช้คำนี้นะเออแล้วมันก็เลย เอ่ออะไรต่างๆจุดเด่นอะไรต่างๆเงี้ยของของ ทีมเรามันเลย drop ไปเนาะอย่างเช่นเอ่อ การครองเกมหรือว่าการบุกตะลุยของวิงแบ็กกันนะครับผมซึ่ง นัดนี้เนี่ย โอ้โหเด่นเลยก็คือลิสเจมเนาะแบบรับไปเต็มๆนะครับผมก็จริงๆกราบขวาของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากนะในในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็ เอ่อมาได้ประตู นี่นาทียี่สิบสี่จากคนนี้ครับเวสลีย์โฟฟาน่านะ เล่นดีมากนะเล่น เอ่อเร็วเนาะตามสไตล์เขาอยู่แล้วแล้วก็แข็งแกร่งแล้วก็ประกบตัวได้ดีแล้วก็เอ่อเอาประกบเรอัลอยู่ด้วยนะครับผมจริงๆหน้าที่หลักจะเป็นจะเป็นของเจมส์นั่นแหละเนาะแต่ก็ โฟฟาน่าก็จัดการได้ดีเหมือนกันนะก็ทำประตูได้ในทียี่สิบสี่แล้วก็ มาโชคร้ายนะครับผมมาเป็น จังหวะที่ตามประกบตามประกบเรอัลไปเนาะแล้วก็หมุนตัวแล้วก็ เหมือนจะเข่าบิดแต่ข่าวเนี่ยก็บอกว่า บอกว่าอาจจะเจ็บ เอ ซี แอล เลยเหมือนกันนะก็ถ้าไปหนักขนาดนั้นก็ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันว่าว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ น่าเสียดายเนาะเออยิงประตูแรกได้เป็นเกมแบบช่วงสามสิบแปดนาทีแรกเขาทำได้ดีมากนะเล่นได้ดีมากนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะแล้วก็เป็น ชาโลบาลงมานะครับผม อ่าพอ หลังจากนั้นเนี่ยอ่าผ่านไปนะก็ มีในต้องบอกครึ่งแรกเนี่ย มิลานเนี่ยไม่มีโอกาสยิงเลยเลยเนาะมีมามีโอกาสยิงในช่วงท้ายๆของ ของครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็ยิงเหินออกไปนะ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้จบไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับผมแล้วก็ อ่ะ โอเค โฟฟาน่าออกไปนะครับแล้วก็มาคนนี้นี่ทำประตูได้นะครับผม โอบาเมยองนะครับก็เป็นจังหวะที่ลิสเจมเนี่ยเอ่อ เปิดเปิดตอนเขาเรียกนะมันมาจากฝั่งซ้ายใช่ไหมเออทำเกมมาจากฝั่งซ้ายแล้วชีเวลเนี่ยเปิดผ่านไปหมดเลย และดีมันไปลงตรงเท้าเจมพอดีนะเจมก็ตั้งป้อมตั้งป้อมแล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็โอบา tap in เข้าไปนะครับผมอันเนี้ยก็ เอ่อต้องบอกว่าโทโมริเนี่ยพลาดนะครับผมก็กะจังหวะพลาดนะก็บอลบอลเนี่ยผ่านหน้าเข้าไปแล้วก็เป็นโอบาเมยองเนี่ย tap in เข้าไปนะครับผมก็โป้งเดี่ยวจอดนะก็จริงๆก็ เอ่อเราเริ่มเห็นละเราเริ่มเห็นประสิทธิภาพของโอบาแล้วนะว่าแบบโอเคไม่ต้องใช้โอกาสเปลืองไม่ต้องใช้โอกาสเยอะนะครับก็มีมีโอกาสไม่กี่ครั้งก็สามารถทำให้เป็นประตูได้เนาะแล้วก็ ในนาทีนาที ห่างกันประมาณ สี่ห้า นาทีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ นี่เจ้าหนู มหัศจรรย์ของเรานะครับเอ่อลิสเจมนะครับผมโห ลุก ลุกก็สนุกรับก็เพลิดเพลินนี่ <laughs> เล่นเล่นได้ดีมากนะก็คือเอ่อเขาไม่ได้เอ่อเขาเรียกนะ commentator ของฝรั่งนะครับผมที่ของเมืองนอกโหแล้วฝรั่งเรียกซะอะไรเนี่ยกู โอเคเขาก็พูดว่าแบบโหประกบ ประกบเรอัลเนี่ยก็ก็ดีแล้วนะครับผมประกบเรอัลก็ก็ก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็มีมาเสริมเกมรุกได้อีกนะครับแล้วก็ยิงประตูแสกหน้าแสกหน้าโกของมิลานเข้าไปนะครับก็ทำให้เชลซีเนี่ยนำสวยเลย สามศูนย์ นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ เอ่อทำอะไรเพิ่มกันไม่ได้นะครับก็จบไปที่ สามศูนย์ เนาะเป็นชัยชนะแล้วก็ทำให้เชลซีเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับสองของของกรุ๊ปนะครับผมจากตอนแรกที่อยู่อันดับเอ่ออยู่อันดับบ๊วยของตารางนะครับตอนนี้ก็ ทำผลงานได้ดีขึ้นนะแล้วก็มาเป็นอยู่ที่อันดับสองนะครับมีสี่แต้มเท่ากับมิลานตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวต้องไปเจอมิลานใน ซานซีโร่ในอังคารหน้านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง มาว่ากันที่ <coughs> โทษทีสถิติส่วนตัวหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็นัดนี้นะครับรีซ เจมส์ได้เป็น Man of the Match ด้วยโอ้โห ของดีคอปแฮมนะครับผมก็เขาบอกว่าในวัย ยี่สิบสอง เนี่ยในวัย ยี่สิบสอง ปีกับอีก สามร้อยหนึ่ง วันเนี่ยรีซ เจมส์เนี่ยเป็นผู้เล่นเชลซีที่ อายุน้อยที่สุดนะครับผมที่เอ่อทั้งยิงและทั้งจ่ายเนาะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมก็ อ่ะ ในในเกมเดียวเออประมาณนั้นก็ เออเขาเรียกอะไรนะเออเป็นคนแรกเออเป็นเป็นนักเตะคนแรกที่อายุน้อยที่สุดนะครับผมก็ อ่ะ แล้วมีความมีอะไรอีกอ่ะในนัดที่เจอกับมิลานเมื่อวานเนาะก็ เอ่อครอบครองบอลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมดวลกลางอากาศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ เอ่อ เอาบอลมาครอบครองได้สิบสองเออชนะการครอบครองบอลได้สิบสองครั้งนะครับผมแล้วก็เอ่อเลี้ยงผ่านเลี้ยงผ่านได้แปดครั้งแล้วก็ครอสบอลได้สี่ครั้งนี่แล้วก็เอ่อทำสาม tackle นะครับผมแล้วก็ เอ่อสร้างโอกาสทองได้สองครั้งเนาะแล้วก็เอ่อชนะฟาวล์สองครั้งนี่เออหมายถึงเรียกฟาวล์ได้สองครั้งนะครับผม โอเคอ่ะแล้วก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับผมแล้วก็อ่ะได้เป็นหนึ่งประตูนะครับ โหดนะเออแล้วก็ เออเขาบอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะไม่มี ไม่มี เอ่อกองหลังคนไหนเลยนะครับที่ เอ่อสามารถทำประตูเออสามารถทำประตูได้ใน ได้ได้ในทั้งเออเขาเรียกได้ในทั่วยุโรปนะทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรป้านะครับผมก็รีซ เจมส์เนี่ยก็ทำไปได้ทั้งหมดเอ่อสิบเอ็ด สิบเอ็ด แอสซิสต์นะสิบเอ่อจ่ายสิบเอ็ดครั้งแล้วก็ยิงไปทั้งหมดแปดประตูนะครับจากสี่สิบเอ็ดเกมที่ลงเนาะก็ มากที่สุดนะครับผมก็ เอออย่างนี้สิอย่างนี้สิรีซ เจมส์ที่เราคิดถึงนะ โอเคก็ เอออย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของ ของทูเคิลเนาะที่ทำให้เหมือนแบบเออไม่รู้อะไรเรื่องของแผนการเล่นหรือเปล่าหรือว่าสภาพจิตใจหรือเปล่าเนาะทำให้ ทำให้น้องเนี่ยยังเรียกฟอร์มตัวเองที่ดีกับของตัวเองกลับมาไม่ได้นะแต่ตอนนี้โอเคกลับมาแล้วนะครับก็ เออ เล่นจริงๆก็แข็งแกร่งนะลองคิดดูว่าเออสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งดวลกับ เพิ่งดวลกับเอ่อซาฮาไปนะแล้วก็นี่มาดวลกับเรอัลอีกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรอัลก็เล่นเล่นแทบจะไม่ออกเลยเนาะแต่ก็โอเคแหละมันก็จะมีบางจังหวะที่เรอัลเล่นได้เออแบบเอาชนะบางจังหวะได้แล้วก็มีความพลิ้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ ยังไม่สามารถกินลีสเจมได้นะครับผมดีนะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนฝั่งไปเหมือนซาฮาอาทิตย์ที่แล้ว <laughs> โอเค ก็ เอ่อมีอะไรให้พูดถึงอีกนะครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าแล้วเนาะจริงๆพอ ชาโลบาลงมาเนี่ย มันวิธีการเล่นมันแตกต่างออกไปเลยนะถ้าที่เห็นได้ก็คือเหมือนแบบ โอเคแหละก็ มีความแข็งแกร่ง ช่วยเหลือทีมได้ดีนะครับแต่บอลมันยังไม่ไปข้างหน้ามันยังไม่รู้สึกกระฉับกระเฉงเท่ากับตอนที่โฟฟาน่าอยู่เนาะก็ขอให้หวังว่าจะไม่เจ็บ ยาวนะครับผมโฟฟาน่าเนาะกำลังกำลังเรียกฟอร์มตัวเองที่ดีกลับมานะครับ โอเค เออแล้วก็ อ่ะอีกคนหนึ่งก็อย่างที่บอกก็จะต้องเป็นคนนี้แหละโอบานะครับ ก็ เออการที่เรามีกองหน้าที่ ทุกคนไว้ใจแล้วกันไม่มีปัญหากับใครนะแล้วก็เฉียบคม อย่างเงี้ยมันมันเป็นอะไรที่เชลซีขาดไปนะครับผมเออแล้วก็ เอออาจจะได้เห็นประตูจากเขาอีกเยอะๆนะหลังจากนี้นะครับผมจริงๆอีกคนนึงเมื่อวานเสียดายแต่ผมไม่ได้เอารูปมาแปะมามาใช้เนาะก็คือเซอร์ลิงเมื่อวานเนี่ย ก็ ค่อนข้างน่าเสียดายค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมก็เมื่อวาน มีโอกาสเยอะเออพยายามปั้นเพื่อนแต่ก็มันติดติดขัดขัดไปหมดนะก็เออเลยไม่ ไม่ไม่มีผลงานไม่ทั้งมีทั้งยิงหรือจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะน่าเสียดายเหมือนกัน โอเคอ่ะในท้ายๆไป หลังเกมกันหน่อยนะครับผมอ่าบทสัมภาษณ์เนาะของเกรแฮม พอตเตอร์นะครับผมเอ่อพูดถึงฟอร์มริสเจมส์นะเขาบอกว่าผมคิดว่าริสเจมส์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเนาะแล้วก็ เอ่ออายุยังน้อยนะครับผมเขาต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเนาะเขาเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมดีใจมากนะครับที่ เอ่อได้ร่วมงานกับเขานะครับผมแล้วก็มีหลายอย่างที่ เขาสามารถทำประโยชน์ให้กับทีมได้นะ เขาบอกว่า เอ่อริสเจมส์เนี่ยลงเล่นได้ทุกเกมบนโลกเลยนะเขาก็เป็นนักเตะที่สุดยอดนะครับผมแล้วก็งานของผมเนี่ยคือรีดศักยภาพของเขาเนี่ยออกมาให้ให้สูงที่สุดนะประมาณนั้นแล้วก็ทุกคนที่เชลซีรักเขานะครับแล้วเขาเขาเป็นคนสำคัญมากๆนะสำหรับเรานะครับแล้วก็เขาสามารถขึ้นไปเป็นตำนานของสโมสรได้นะแล้วก็เขาสามารถเก่งระดับนั้นได้เลยนี่อันนี้พอตเตอร์อวยไว้นะครับแล้วก็ มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของโฟฟาน่าเนาะ เออเขาก็บอกว่าเรายังไม่รู้ว่าเจ็บแค่ไหนนะครับเป็นสิ่งเดียวที่เราเสียใจเราผิดหวังในครับเกมคืนนี้นะครับแล้วก็เราจะเริ่มสแกนเขาพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเออจะเป็นยังไงนะไม่อยากให้คาดเดาอะไรไปก่อนไม่อยากให้คิดร้ายไปก่อนนะครับผมเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะแล้วก็เขาเป็นคนที่ดีแล้วก็แข็งแกร่งนะครับเราจะช่วยเขาทุกวิถีทางนะก็ ขอให้หายไวๆนะครับผมก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นหลังเกมทั้งหมดนะครับที่ที่ผมสรุปมาให้ฟังเนาะก็ คิดเห็นยังไงนะครับผมชอบฟอร์มการเล่นของใครจริงๆเมื่อวานเกป้าเนี่ยก็ก็เล่นดีมากนะไม่ไม่มีไม่มีปัญหาแล้วก็อ่านเกมได้ตลอดแล้วก็ไม่มีไม่มีจังหวะหวือหวาจริงๆเราอาจจะชินกับ เมนดี้ที่แบบหวือหวาหวือแบบเวอร์เวอร์อะมาสักพักนึงแต่เออตอนนี้เราทำให้เห็นว่าแบบเกป้าเนี่ยเขาเขาเข้ามาแทนที่ตรงนั้นได้ดีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่า ในเกมต่อไปเนี่ยจะเป็นชุดนี้หรือเปล่าชุดนี้ที่ ได้ได้ลงเล่นร่วมกันต่อหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันเนาะโอเคก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมก็จากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมีข่าวหรือมีอัปเดตอะไรเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปขอบคุณมากสวัสดีครับ บาย